สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ วันนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ไม่มีกุ้งตัวผู้ใด มีผู้ใดเสียงผิวเดียวตัว นี่ครับ รอแค่จากนักดนตรีมาติดตั้งอุปกรณ์ check sound นะครับพี่น้อง บรรยากาศครับ เอฟ ซี มานอนถ่าแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่มาจากไกลอยู่บ่ครับ
มาจากเขตโคราชเขตโคราช
เขตต่อเขต
อยู่วัฒน ผมอยู่ที่เขตท่าแก่บุรีรัมย์ผมโคราชนะ
น้องกี นี่เดี๋ยวเบิ่งยังเทียบไปครับสาวหน่อยนี่
นี่เที่ยวที่สาม
บ่
สามแรกน้องแรก
เด้เบิ่งอยู่บ้านโน้นอยู่
นี่ พี่ไก่เบิ่งซี่เทียครับมีนี่ มา
เบิ่งสองเทีย
สามเทียนี่มาแม่
นี่นะเทียสองปีไก่เบิ่งซี่
อ๋อสองเทียนี่นะครับ
มันมัน
ไก่ไปได้กันน้ำ
ไก่หมดเป็นน้ำมาทันตัวนี้มันมันมาได้ยี่สิบ
อ๋อ ยี่สิบกิโลสิครับอ๋อครับ
สิบสามสิบ สามสิบกิโล
น้องกี้ไปบ้านลูกข่อยกันสิบสอง
อันเทียเทียเทียแรกกันเรียนไปเรียนอยู่อัน
ถนนบ่ยังหัวถนนนี่บ่ นี่ครับ
ทางรับไปมาดแม่บ้านนี่ยังพอ น้องพระองค์เทียแรกเปิดเปิดท้องเทียแรกไปเบิ่งอยู่น้องพระองค์คน
ข่อยไปเบิ่งอยู่บ้าน
ครับน้องพงฝนตกครับ
เออไปไปเบิ่งซีเทียปีกายเบิ่งซีเทียวันนี้ไปเบิ่งเทียแรก ไปกินของเก็บของเบิ่งมาจบเสียดายโอ้ยพาไปไปแน่
มื้อนี้สิจบมาแม่มื้อนี้คิด
ปีนึงเทียสี่เทียหาเทีย
เออครับ มื้อนี้สิแจ้งเนาะ
เออมาครับ
เพิ่นสิลงมานี่บ่อุ้งอิง
อันนี้มันขึ้น
มาครับ
เกินร้อย
ลงมาทางไหน
มาครับเมื่อวานนี้ก็มานั่งที่นี่แหละครับ
เดี๋ยวจะเอาใบนั่น
ครับ เหมือนเนาะแจ้งเนาะผมว่าแจ้งเดี๋ยวผมตีห้าผมสิมาเบิ่งอีก ผม
ขับรถกลับยาก
ตีห้าผมได้แรงทางกันตีห้าผมสิมาเบิ่งอีก
ขับรถคืนไม่ได้
เออครับ
มันมีแต่พระเอกรอๆเนาะผู้ใดสิบ่นะ
เนาะมักผู้ใดเป็นพิเศษครับแม่
อยากบอกเข้ามาคันเจ้าล่ำ
ฮะ
หญิงกับมานา
ไอ้พระเอกมักมานาบ่แม่อ๋อครับ
วัดที่บดล
มา ที่ว่าจังกันน่ะ ก็มาทุกคนแหละ
ครับมักทุกคนเนาะบ่มีไผเป็นพิเศษเนาะ
ทั้งพอแหละทั้งพอทั้งลูก
ไปฝนตกแกว่าจะเคลียร์เลยฝนตกไปเบิ่งน้ำ
มีแต่หัวเขาขาว
นี่ครับมิตรรุ่นนี่นะครับ
ยายลดอายุให้เหลือจะห้าสิบไปไหน
ยังว่าอยู่นี่แหละ
เนาะ
มันเจ็ดสิบกว่าแล้วเราแต่มัน
มาทั้งหนาครับเท่าไหร่นะแม่
เจ็ดอะไร เจ็ดอะไรยาย
ร้อยสี่สิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
จ้า
ว่า
แดง
เจ็ดสิบเอ็ด โอ้โห
เจ็บแห้งแท้มันก็
แม่นี่ยาย
จากขณะนี้แพง
บอกเนาะ
แม่ฉันให้ดูบ้านฉัน
กว่าหมู ใจเกินร้อยเพิ่นเก็บแค่ร้อยยี่สิบร้อยหนึ่ง
มือ
เจ็ด
ร้อยแม่นครับมือก้อนร้อยหนึ่งมือขึ้นนี่ร้อยยี่สิบบ่เกินนี่กำลังดีครับกำลังกำลังงาม
สองสี่เก้าสี่ ฉันปีโนสองสี่เก้าสี่
ได้เบิ่งอยู่ไสก็มีแต่ร้อย
ยายาเจ็ดสิบสามเต็มเจ็ดสิบ
บ่
เบิ่งอยู่หนองหัวแดดสองเที่ยกับร้อยสี่
สี่ย่างเขาเจ็ดสี่
อ๋อครับเป็นเฉดบ่หือครับผมบ่รู้คือกันครับเป็นเป็นเป็นเฉดนะครับ
ได้แฟนบ้านหัวตะนบ คนลาวฉันคนไทยโคราช โอ้
น้อยๆนี่ก็เป็น
ร้อยยี่
ได้เก็บร้อยบ่ บ้านหัวตะนบโอ้วัดหัวนอน
หนาว
มีหลายหลายอย่างหลายคณะ
ปีหกหก หกเจ็ดเนาะเล่นอยู่หอทำนบใจกันร้อยน่ะสังกะสีแตกเลย
โอ้อันนี้อันนี้ มาหมดบุรีรัมย์กับมาแต่ได้ครับมัน <laughs> จังไอ้ที่สองจุด
โอ้อันนี้มันอยู่เลยนอนกว้างกว่านี้เด็
อันนั้นพวกฉันก็ไป
แม่นบ่ครับ
ที่สามสิบไร่น่ะ
ปีกายหัวทำนก
เนี่ยที่
มา
โอ้ยขายเบียร์หน้าประตู
สามสิบไร่เขาถอนมันออก
อันนี้มัน
เพราะว่า
แต่ว่า
สองสามสามฟุตบอลหมดเลยครับแม่
บอยมันเล่นนิดเดียวมันเล่นใกล้
แม่ บ่อันเนี้ย
กว้างเลยครับ
เนี่ยที่สามสิบไร่เขาถอนมันออก
เอ็นน่ะมันออก เล่นหมอลำมันว่า
ครับ
ดันที่
ไม่ออกมาเล่นเลย
สังกะสีแตกเลยแต่เพิ่นเจ็บร้อยเดียว
แจ้ง
เจ็บเงินได้หกแสนจะว่ามันสิหลายให้หน่อย
ติดตามน้ำเนยแม่ได้ไปเบิ่งเจ้าของน้ำช่างศิษย์ลำเพลิน Official นี่แหละไทยนี่ครับ YouTube ได้แม่ไปเบิ่ง YouTube ได้ช่างศิษย์ขอไปเบิ่ง
จ้า ออก YouTube มันบ่
แม่นครับ YouTube ครับกดเข้าไป YouTube แล้วก็กดแว่นขยายแม่ กดแดงๆนะครับแดงๆ YouTube นะครับ แม่นครับแม่แล้วก็แว่นขยาย รูปแว่นขยายแม่จะเห็นเจ้าของเลยครับแม่นครับแว่นขยายครับ
บอกเลขบอกเลข ยายตาเห็นไหม
แล้วก็
เนี่ยฉันสองสี่เก้าสี่
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ครับ
ตาก็ดีนะ สองสี่เก้าสี่ไม่บอกพศ ฉันเห็นแล้วเร็ว เจ็ดสามเต็มเจ็ดสี่ย่างเข้า
นี่ครับ นี่เขียนแน่ๆแม่
โอ้ผู้เฒ่าเลย
อีกจังหน่อยผมอัพแล้วก็จะเห็นแม่นั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้
นี่ใช่นะครับ
เห็นเห็นอยู่เนี่ยแก
นะ ติดตามเลยครับ เห็นว่าช่างศิษย์เขาไปเขาไป YouTube แมนครับ
ช่างศิลป์ลำเพลิน ช่างศิลป์
นี่นี่นี่เนี่ยพิมพ์ตัวนี้ครับ
ช่างศิลป์ลำเพลิน
อืมอืมแต่ว่าชาแล้วเราเป็นจริงๆเรากินยาแน่บ่กินยาแน่แล้ว <laughs> เราเสียงดังไอ้สิแล้วมันไม่ยังดอก <laughs> เราเราเป็นคนโกงลูกเกล็กๆแน่หน่อย
โอ้เห็นเห็นกันไหนนะผมดูในโทรศัพท์อ่ะ มันมีนักเลงขึ้นไป ข้างบนเห็นบอยที่ตรวจขึ้นจับมาเลย
<laughs> เนี่ย
โอ้ดูในโทรศัพท์ หลายเจ้า
นี่ครับพี่น้อง
ก็หาคน โอ้หาอย่างแพงไปเที่ยวคน
เนี่ยครับเบิ่งมานี่มันมันเวลาผมอาบแล้วมันจะขึ้นแดงๆมองมองนี้ครับ นี่ข้างใต้นะแม่นครับมองปุ่มแดงๆนะครับแม่นครับ แม่ก็จะเห็น จังน้อยนี่ผมนี่ผมถ่ายฮอดแปดนาทีแล้วผมกับยับอาบไปแล้วแม่ก็เห็นแม่นั่งอยู่นี่ล่ะนี่นั่งกินน้ำกินข้าวนี่ฟังกินข้าวกินน้ำเด้อครับแม่
มาเลย
แล้วกินแล้วก็กินยาแล้ว
โอ้ มียาด้วย
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วบ่มีฝนครับบ่มีฝนเรดาร์บ่เบิ่งเรดาร์แล้วบ่มีครับ
เอายายบ้านไหนเขาเอาไอ้รถไปใส่กระโพดเต็มตาขุดแล้วว่าขามของแถวของกระตุ่ม
พี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้สาด ประมาณ
น้อยมื่นตามจริงน่ะคณะใหญ่
ก็เห็นเห็นหลายเด้อตอนเช้า
เพิ่นเที่ยวดึกบ่ครับหรือว่าจั่งใดเพิ่นทันได้มาเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ครับ
ของกระตุ่ม
เออเดี๋ยวมันเป็นเป็นเช่าให้ถอนมันถอนหยังกว่า
ครับเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นสิอาบน้ำกินข้าวแล้วนะครับต้องรอเบิ่งช่วงสามทุ่มนะครับ ช่วงสามทุ่มพรุ่งนี้มันของก็
มันอื่นอีหยังกระทางตำนี้มันเต็มหมดเลย
ครับ นี่ของก็ทุ่มหนึ่งครับ บรรยากาศครับพี่น้อง เอาว่ากับพ่อกับแม่นี่แหละความสุขบั้นปลายชีวิตนะครับเนาะโอ้ย ลูกหลานก็ใหญ่หมดแล้วเนาะครับมันเฮาก็มาหาหามวนหาเที่ยวเนาะครับยังไงว่าไปได้ยามไปได้ก็ไปเนาะแม่เนาะ ไปไสก็ไปนะมันม่วนนะครับ เดี๋ยวว่าอยากไปนั่นไปนี่ไปบ่ได้ ได้แต่คิดอยู่ <laughs> เบิ่งได้คลิปแล้วครับบัดนี้ ยามไปบ่ได้ครับ สนามมื้อนี้กว้างครับมีห้องน้ำสะดวกสบายครับห้องน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะน้อยจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวที ด้านหน้าประตูทางเข้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ